หวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องมื้อสุผู้สุคนเนาะจ้ะมื้อนี้ยายโสก็อยู่บ้านอยู่เฮียนเนาะจ้ะพี่น้อง อันหมู่ว่าสิมาอันกินข้าวซุ่มตำบักหุ่งกันจ้ะอันซั่วสินัดกันได้เนาะต่างคนก็ต่างบ่ว่างต่างคนก็ต่างเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะก็เลยอันสิเฮ็ดอีหยังถามหมู่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะอันคนไทยไกลบ้านจ้ะซั่วสินัดกันได้ก็เฮียนก็อยู่คนละหม้องละแจบ้านก็อยู่คนละหม้องเนาะ นัดกันแล้วไม่กินข้าวนำกันแล้วก็โซเลกันจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องแลกเปลี่ยน อันอีหยังล่ะแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันจังซี่นะเตรียมของไว้รอหมู่แล้วจ้ะพี่น้องยำบักหุ่งเตรียมเคียงตำบักหุ่งแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะยินว่ามาสองคนจ้ะก็สิกินสามคนกับยายโสเนาะเตรียมครกเตรียมสากจ้ะ หมู่หาหม่องจอดรถบ่ทันได้จ้ะพี่น้องก็เลยบอกหมู่ว่าจอดรถอยู่ตรงนั้น <laughs> เขาขับรถมาซื้อเพิ่นน่ะหิวอีหยังพะลุงพะลังมาเนี่ยจอดรถบ่ทันได้ได้หัวก็หาหม่องจอดรถได้เลยมา
แฟนเราบอกว่าอีฟอะเอียวว่าสุดใจ
อืม มา หิ้วอะไรมาเยอะแยะอะไรนี่พี่รู้ว่าเขาทำงาน
พี่ อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องตัวนี้เขาเก่ง พี่ก็พี่รู้ว่า
ทำงานย้ายไง
เราทำงาน
เออทำงาน
ทำงานย้าย
ย้าย
ย้ายแล้วก็ต้องเป็นหมดนะพี่ยังยอมรับเลยว่าอู้เขาเก่งเขาทำง่ายได้ไงสนอ
ไง
มันชินมั้งเนาะอีฟอะพอ
เออแล้วเขา
ต้องถอดถอด
บัน
ถอด
ถอดองค์ก็ต้องถอดให้เป็น
เออเขาถอดให้เป็นนะ
ต้องถอดองค์หน้าต่างก็ต้องก็ต้องแกะให้เป็น
แกให้เป็นนะอย่างนี้เขาทำเป็น
เสียดายพี่หมุนแกไม่มาเนาะ
เออ พี่ดาก็โอ้ยพี่
พี่ดาวเป็นไร
ไม่ใช่แกบอกว่าแกขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้ามันหนาวมันก็อากาศนี้แหละ พี่ก็เลยว่าไม่มี
ไม่ต้อง
พี่เกียจเปลี่ยน
ใคร
ไม่ต้องเปลี่ยนหนูยังไม่เปลี่ยนหนูมาชุดนี้เลยหนู
เสื้อผ้า
เออไม่เปลี่ยน
เท่เลย
คนมันจะเท่มันใส่อะไรก็เท่วะ
ชุดทำงานเลยพี่อันเนี้ยดูสิเสื้อสแตนลุกเลยดูดิ
เออ
สวย
เออสวยสวยนะเออ
เห็นป่ะ ไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่เลยวันหลังต้องไปช้อปปิ้งกันใหม่นะ
ไปก็โน่นแหละที่อยู่ที่เอ่อ
วันโวป่ะหรือเออเออเออสเตสเตเดียม
สเตเดียมออ
สเต
เออ
เลตอืม
เดียมอ๋อเออเออ
เออ วันหลังวันหลังวันหลังเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะเรียก
เออ เออ ใช่
สเตเดียมอะไรนะเพลินดีจังเลย
ไปไปเรียก
มีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ส้มตำนี่รอหมูแล้วก็ส้มตำ
พี่มีอะไรที่กองน้ำมันหมักแบบ
เออ มันมีอันนั้น ระวังหัวน้อง
ได้ค่ะได้
กระชอนแบบนี้เหรอ
เออได้อย่างนี้แหละใช่แล้วอันนี้แหละ
นั่นแหละพี่กระชอนใช่
นี่เราเขาเรียกกระชอนนะบ้านพี่
อ่า บ้านพี่เลย
บ้านพี่มันเรียกคนละอย่างไง
เหรอ
บ้านพี่เรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เรียกอะไรนะมันเรียกตะแกรงอะไรนี่แหละมันก็
อ่า
แปลว่าบ้านกุ้งกับบ้านอีฟเรียกเหมือนกันกระชอน
เออ ภาษาไทยกับภาษาลาวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะรอกันเลยตำตำเลยไหมเนาะ
ตามเลยดิ
เอ้า มีเปิดกล้องแล้วเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
เปิดแล้วธรรมชาติบอกว่า
พี่ต้มไอ้นี่ไหมต้มขนมจีนป่ะ
พี่ว่าไม่ต้มก็ได้นะเนาะเอาเอากลับบ้านไปกินนะ
อ๋อเหรอ อ่าได้ได้ได้
ไม่ต้องเอานั่นนะ
ไม่ต้มก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องหมอได้
ไม่ไม่เอากลับบ้านไปกินเลยเพราะว่าเออ
เอาไว้บ้านพี่นี่แหละวันหลังมากินขนมจีน
เออเออได้ได้เพราะว่าข้าวเหนียวมันก็เต็มกล่องแล้วนี่
อืมได้ได้กุ้งก็ว่าพี่อ่ะจะอ่ามะกอจะพอหรือเปล่าวะ
โอ้ยพอกินสามคนเอง
พอพอเรียนแค่นี้เอง
แล้วทีนี้อ่าอีฟกินปูดองไหมน่ะพี่ว่า
กินได้กินได้ไม่มีปัญหาค่ะ
เออ
เอามาเลยตำหลายหลายครกเลยนะพี่ตำสองสามครกเลยนะ
อะไรตำสองสามโคกอ่ะ
ส้มตำอยาก
ไอ้ไม่เป็นไรกินอีกก็ได้
ใช่ใช่
อะไรน่ะเออขนม
นี่ไงขนมงาใช่ใช่
เออขนมเดี๋ยวทอดอันนั้นแล้วค่อยทอดขนมงา
เฮ้ยเราใส่แป้ง มันมันอ่ะมันมันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมอ่านนะว่ามันต้องต้องใส่แป้งข้าวโพดไอ้ข้าวโพดใช่ปะ
อ่า อ่า
ใส่ต้องใส่แป้งข้าวโพด
มีมีมันมี เออมันมี
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยมันมีแป้งไอ้โปโตจิตอ่ะเฮ้ยมันอย่างเดียวกันเปล่าวะมันฝรั่งกับข้าวโพดอันใส่ดิโอ้โหออกมาแฟนบอกเธอมาฉันว่ามันแปลกๆนะเธอ
อืม
เหมือนกันนะน่ากินอยู่นะเออหอมอยู่นะ
ยังไม่ได้ทอด
อืม
เอาแล้วทีนี้ทำไงนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยหอมหอม
จะตักจะตักมาใส่นี่ละ
อืม
ใส่กระชอนนี่แหละ
หอมน่ากินมาก
หอมหอมมากฝีมือกุ้งเนี่ย
อืม
เคยทำไปบ้านเอ่อตอนนั้นโอ้ยอร่อยมาก
อันนี้ไม่รู้จะยังไงนะพี่นะ
อร่อยอร่อย
เวลามีน้อย
ก็ยังดียังอุตส่าห์ทำมานี่
เวลามีน้อย
เออ
เครื่องก็ไม่ครบย้ายบ้าน
เดี๋ยวอนาคตเราจะไปเปิดเอ่ออะไรนะ แม่กุ้งปิ้งหมูนะคะ
ไม่กุ้งปิ้งหมูปิ้ง
อืมแบบมะกุ้งปูดอง โอ้ยน่าอร่อยเลย ใส่มะกอกด้วย เอาเอา
อืม
กินสามคนบาทนี่โอ้ยเต็มโคกไปนี่ จะหมดไหมละเรา โอ้ยอยากโอ้ยกุ้งมันไอ้กุ้งมันบอกว่าตำสองครกเลยบอกว่า
ไม่เหลือ ตำเยอะๆเลย
เออ เต็มครกเลยนะกุ้งนี่
ได้
อืมส้มตำอุดร อีสานของแท้เด้อนี่ อืมจั่วจั่วเลย เออ ดับไว้ก่อนน้องเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสตาร์ทตอนเท
นะ
มันมันมันจะเป็นภาพก่อน อร่อยแล้ว เทเลยคว่ำเลยเนาะ
อืมความเลยเหรอ
ยอยอยอปานมาไปทอดเทียนไปที่นี่
เยอะมาก
เคยไปไหมทอดเทียนนะ
เธอยังไม่เคยไป
อืม
อืม
อื้อหือแซ่บมาก
มาก
แซ่บ
เบิดเท่านั้นคือทำกินเองคืออิ่มเนาะไปซื้อร้านเขาก็ผสมแครอทอืม
อันนี้มะกอเน้นๆ
เน้นๆมะละกอ เอาเกียงโคกไปเลย
กุ้งก็ถามพี่โส
อะไร
บ่อยมากเลยนะ พี่โสมันจะพอไหมมะกอพี่โสมันจะ
เยอะมาก
มันเยอะอยู่มันเยอะอยู่
พอไหมมะกอ พี่โสบอกมันเยอะอยู่กินก็ได้ห้าคนนะ
อืม
อะไรจ้าอาหารของเฮาเนาะมีส้มตำแล้วก็น้องเขาเฮ็ดหมูแดดเดียวมากกับมีอ่อมจ้าอ่อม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 เครื่องใน
ของเครื่องใน
แล้วก็ผัก ขนมขนมอะไรกุ้ง
ขนมไข่
ขนม ขนมงา ขนม
ขนมงาว่าซั่นพะนะพี่น้อง
ขนมจุย
เอ่อบัดนี้นี่มันบ่แม่นเอ่อมือฝีมืออันปานใดเนาะมันบ่แม่นมือแม่ค้าเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพอได้กิน
ถ่ายรูปกับนุ่น
มาเด้อจ้ากินข้าว
ส่งรูปไปรายงานผัวก่อน
เออว่าอยู่ไหน
อืม
ส้มพี่อยู่ไหนนี่ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งมือมือดีกว่าไหม
นี่อยู่นี่ อันนี้ของพี่โสอยู่นี่
อืม
อืม
อือหือ ตักข้าวเหนียวเลิศมาก เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวมันไม่ร้อน
ยังไม่ร้อนใช่ไหมเอาเอามือนั้นกินได้เลยได้ไหมนี่
อื
อืม
ม
อร่อย อืม
น่ากินมาก
ส้มตำ
อยากบอกเลยว่าปูดองเนี่ย
พี่เอาปูที่ไหนมาดองนะ
ปูที่ร้านจีนแล้วที่นี่เขาเขาแกะมาเรียบร้อย
ไหนอะปูยังไม่เห็นเลย เนี่ยเหรอ
อืมมีแต่ปูตัวตั้งเยอะ
อืม ชิมหน่อยสิ เหมือนปูแช่แข็งอย่างเงี้ยเหรอพี่
อร่อย อืมอันนี้เอามาละลายแล้วก็มาดองน้ำปลาใส่กระเทียม
อืม
จะเอานั้นไหมล่ะจะเอาอะไรจะเอา
อืมแซ่บเลย
จะเอาถ้วยอีกไหมอะ
พอแล้วเอามาใส่อะไรอะ
เอาเกิดจากซดอ่อมซดอะไร
อืมพอแล้วค่ะ
อืม
เอาซดเลยเอาช้อนใครช้อนมันซดเลย
โอ้เข้าใจหาทำเนาะพี่
คนอีสานมันก็ทำเป็นนี่แหละ
แสดงว่าพี่ดองเองหรือว่าพี่ซื้อมาอีก
เอาปู
พี่ดองเอง อืม
คือเอาปูแช่แข็ง เอามาดอง
แล้วทีนี้ก็เอา
อืม
มันละลายแล้วก็มาล้างให้สะอาดแล้วก็ดองกับตับกระเทียม พี่ก็ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ
อืม
อือหือ
คลิปดองปูแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นมีอะไรเนาะ
อืม
จะหอมไปเลย
หมูหวาน
อืมหมู
แซ่
กุ้งแซ่บมากเลย
หวานหมูหวาน
บแซ่บ
เอาไว้แก้เผ็ดได้เลย
อืม
เปิดร้านเลยกุ้ง
หมูหวานส้มตำยายสูส้มตำยายกุ้งหมูหวาน
อืม เปิดร้านใกล้ๆกันนะ
อืม เดี๋ยวจะกินเขาวมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินเขาว
อืม
อืม คนไทยไกลบ้านเนาะ
เหมือนซดอะไรนะอ่อม
อืมอ่อมจังเลยอ่อมเนาะปิดเลยเนาะปิดให้พี่หน่อย
อ่าตอนนี้อันหมู่ก็กลับบ้านหมดแล้วเนาะจ้ะอยู่สองสามชั่วโมงก็มืดแล้วพี่น้องบ่ายสองก็มืดแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every.